เกิดอะไรขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันได้เห็นโชว์ใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ สำหรับในฤดูกาลนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มอีหลีค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็พากันแห่ชื่นชมกันรัวๆ พี่น้อง น้องเก่งขึ้นเยอะจริงๆ นะคะ แล้วก็มีหลายโชว์พี่น้อง มีหลายโชว์ที่เฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางช่องเสี่ยนนท์ก็ได้มีการถ่ายให้เฮาได้เบิ่งกัน บ่ว่าสิเป็นโชว์ที่ว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็วของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ทางร้านเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจก็ได้มีการถ่ายให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะ ซึ่งสำหรับโชว์โชว์นี้นะคะ แอดมินก็ได้มีการเข้าไปเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มีช่วงช่วงหนึ่งนะคะ มีช่วงช่วงหนึ่งก็เป็นโชว์ที่อุ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงเศร้านะคะ น้องร้องเพลงช้าพี่น้อง เป็นเพลงเพื่อชีวิตนะคะ ซึ่งสำหรับผลงานเพลงนี้ก็ถือว่าตรงกับชีวิตอุ๋งอิ๋งมากๆ นะคะ สำหรับโชว์โชว์นี้แอดมินกะได้เข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้อง มีช่วงช่วงหนึ่งนะคะ มีช่วงช่วงหนึ่งแอดมินได้เห็นแล้วกะรู้สึกขนลุกพี่น้อง ขนลุกอีหลี ตอนแรกก็คิดว่าคิดไปเอง คิดไปคนเดียว แต่ว่าไม่ใช่พี่น้อง พอได้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ FC แฟนคลับกะคิดคือกัน เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ พี่น้องว่า สายตาแบบนี้เหมือนแม่ฮันนี่มากๆ พี่น้อง สำหรับโชว์โชว์นี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกเลยนะคะว่าสุดประทับใจมากๆ นะคะ แล้วเฮาก็บ่รู้นะคะว่าเกิดอิหยังขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในขณะที่น้องได้ร้องเพลงเพลงนี้ อยู่ดีๆ น้องกะสื่อสารออกมาทางสายตาพี่น้อง เป็นสายตาที่เห็นแล้วหลายคนพากันขนลุก หลายคนมองว่าสายตาแบบนี้เหมือนแม่ฮันนี่มากๆ นะคะ เดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์ให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่า หลังจากที่ได้เห็นโชว์โชว์นี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบนเวทีสาวน้อยแล้ว หลายคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าเสียงมีพลังนะคะ สาวสองร่างดูมีอำนาจ พะนะพี่น้อง แม่นค่ะพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายๆ คนก็พากันมองคือกันนะคะว่าน้องเหมือนมีสองร่างนะคะ คันอยู่ข้างล่างเวทีก็สิเป็นเด็กน้อยใสๆ ซื่อๆ คนหนึ่งพี่น้อง ก็สิเป็นเด็กน้อยบ้านนาคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้แต่งโต หลังจากที่ได้ขึ้นร้องทำการแสดงเทิงเวที เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนนะคะ จากเด็กน้อยที่ว่าแบบเป็นเด็กน้อยใสๆ ซื่อๆ กลับกลายเป็นว่าเหมือนแบบมีองค์ไหมคะพี่น้อง เหมือนแบบคนละคนกันเลยนะคะ น้องแบบเฮ็ดเต็มที่อีหลีนะคะ แล้วกะนี่พี่น้อง ผู้นี้บอกว่าข่อยขนลุกนะคะ น้ำตากะไหล พะนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่านี่ละของแท้ลูกสาวนะคะ ดูแล้วขนลุกมากๆ อีหล่าเอ๋ย พะนะพี่น้อง นี่ผู้นี้บอกว่า แม้เสียงจะไม่เต็มร้อย แต่ต้องยอมในความพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พะนะพี่น้อง ซึ่งสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ในช่วงนี้น้องกะบ่สำบาย หลายๆคนก็คือสิพากันรู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ น้องกะบ่สำบาย การร้องเพลงของน้องนะคะ อาจจะไม่เต็มที่ แต่ตามที่เราได้ดูอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อเปิดฤดูกาลจนมาฮอดมื้อคืนนี้พี่น้อง ของการทำการแสดง อุ๋งอิ๋งทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่า ถึงแม้ว่าสิบ่สำบาย แต่น้องกะเฮ็ดออกมาได้เต็มที่นะคะ เหมือนคนแบบบ่ได้ เหมือนคนแบบอาการดีประมาณนี้ไหมคะพี่น้อง คือว่าเสียงมีเท่าไหร่ใส่หมดใส่ไม่ยั้ง เพื่อที่สิมอบความสุขสนุกสนานให้กับเอฟซีแฟนคลับได้ม่วนได้ซื่นกัน นี่ละคำว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งของแท้ สมกับเป็นบอสน้อยจริงๆนะคะ นี่พี่น้อง นี่ผู้นี้บอกว่าสายตาของแม่ฮันนี่เด้อ พะนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่าแม่ฮันนี่คักๆนะคะ ผู้นี้บอกว่าตอนยิ้มนิดนึงขนลุกเลยนะคะ เหมือนน้องแบบ เอิ้นว่าใช้สายตาในการสื่อสาร ทำออกมาได้ดีมากๆ เป็นผลงานเพลงช้าพี่น้อง เป็นผลงานเพลงช้านะคะ เป็นเพลงเพื่อชีวิต แล้วอุ๋งอิ๋งน้องกะเฮ็ดเต็มที่ คือว่าสื่อสารออกมาทางสายตา เล่าแบบเหมือนสายตานี่เล่าทุกอย่างแล้วนะคะ ว่าแบบเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตน้องจั่งซี้ไหมคะพี่น้อง เป็นเหมือนเป็นแบบคันเป็นนางเอกเอ็มวีนี่ ได้อันดับหนึ่งเลยวันเถาะนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่า ใช่ค่ะ เหมือนถูกสะกด พะนะพี่น้อง คิดคือกัน พี่น้องหลายคนคิดคือกัน ผู้นี้บอกว่าสายตาน้องคล้ายๆแม่ฮันนี่นะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าลูกสาวเสียงยังบ่ทันได้เต็มร้อย แต่ใจนางสู้บักคักนะคะ ของแท้ของจริงครับ พะนะพี่น้อง นี่เก่งมากๆลูกสาวนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่า กล้าพูดเลยนะคะ ว่าเป็นนักร้องคนเดียวที่ผมติดตามและกดติดตามนะคะ ทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งเพจ ทั้งติ๊กต็อก และใครเข้ามาว่าร้ายอารมณ์เสียนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าพร้อมสู้ครับ พะนะพี่น้อง คือว่าหลายคนก็พร้อมที่สิออกมาปกป้องนะคะ บ่ว่าอุ๋งอิ๋งสิพ้อกับอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผู้นี้บอกว่าสมแล้วที่เป็นบอสน้อยนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ตามที่เฮาได้เบิ่งนะคะ ตามที่เฮาได้เบิ่ง ตามที่เฮาได้เบิ่งโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอกเลยนะคะว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สุดยอดมากๆ สื่อสารได้ดีมากๆ ถ้าเล่าถึงแบบเหมือนเฮาได้เห็นภาพเลยไหมคะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลนี้ เอฟซีแฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่คะพี่น้อง กับโชว์ใหม่ๆของน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อเปิดฤดูกาลพี่น้อง มื้อเปิดฤดูกาล สมกับเป็นบอสน้อยจริงๆ ตั้งแต่วินาทีแรกก็คือช่วงเช็คซาวด์ อุ๋งอิ๋งสมกับเป็นบอสน้อยจริงๆ พี่น้อง ออกมาเว้ากับ FC แฟนคลับนะคะว่าอย่าสะพึ่งกลับเด้อนะคะ อยู่ฮอดเต้ยลาเด้อนะคะ น้องก็ได้มีการออกมาพูดคุยกับ FC แฟนคลับ คือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆ จนถึงวินาทีสุดท้าย วินาทีเต้ยลาพี่น้อง หลายๆ คนก็พากันเป็นห่วงนะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้นอนบ่นะคะ น้องบ่สำบายนี่ก็ควรที่สิได้พักผ่อนนะคะ หลายคนก็พากันเป็นห่วง แต่อุ๋งอิ๋งเหมือนน้องแบบ ซื่นอยู่ตลอดเวลาไหมคะพี่น้อง เวลาได้มาเจอกับ FC แฟนคลับ น้องสิแบบฮาว สิแบบมีสีสันขึ้นทันทีนะคะ เหมือนคนไม่ได้ป่วยเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างในน้องกะยังบ่สำบายอยู่นะคะ ก็ถือว่าสปิริตเก่งมากๆ สมกับเป็นบอสน้อยจริงๆ นะคะ แล้วก็หลังจากเปิดฤดูกาลนะคะ น้องก็ได้มีการเดินทางไปถ่ายรายการหมอลำไอดอล ซึ่งถือว่าน้องสู้มากๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากนี้พี่น้องก็สิมีคิวการคิวงานเรื่อยๆ นั่นละนะคะ สำหรับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอกเลย ได้รับคำชื่นชมจากสื่อใหญ่สื่อน้อยจาก FC แฟนคลับเยอะมากๆ สำหรับเวทีฉากแสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลนี้ บางคนบอกว่า 400,000 ข่อยบ่ต่อ พะนะพี่น้อง เฮ็ดคักอีหลีสำหรับบอสโจ บอกเลยนะคะว่าคันบ่คักนี่บ่แม่นบอสโจอีหลีนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสกะขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้เข้ามาสวัสดีค่ะ